สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รัก ข้อความดีๆจากอุทาหรณ์จากคำสอนของพระคริสต์กลับมาพบกับท่านอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่ในบทที่ 14 ค่ะ แล้วก็เป็นตอนสุดท้ายของหัวข้อย่อยในบทที่ 14 เรื่องคำอุปมาของแกะที่หลงหายนะคะ เรามารับฟังกันเลยนะคะ ในตอนสุดท้ายนี้ของเรื่องแกะหลงหายค่ะ หากลูกแกะที่หลงหายไม่ได้ถูกนำกลับมายังฝูง มันจะหลงหายจนพินาศไป และจิตวิญญาณจำนวนมากตกลงไปสู่ความหายนะ เพราะขาดมือที่ยื่นออกไปเพื่อการช่วยให้รอด ผู้ที่หลงผิดเหล่านี้ดูเหมือนเป็นคนใจแข็งและไม่มีความยั้งคิด แต่ถ้าหากคนเหล่านี้ได้รับโอกาสเช่นเดียวกับผู้อื่นที่ได้รับ พวกเขาอาจจะแสดงคุณงามความดีและความสามารถในการทำสิ่งที่มีประโยชน์ออกมาได้มากยิ่งขึ้น ทูตสวรรค์สงสารผู้หลงหายเหล่านี้ ทูตสวรรค์เหล่านั้นพากันร้องไห้ด้วยความสงสาร ขณะที่สายตาของมนุษย์แล้งน้ำใจและหัวใจปิดตายให้กับความสงสาร โอ้จิตใจที่ขาดความเห็นอกเห็นใจอย่างแท้จริงที่ให้กับผู้ที่ถูกทดลองและกระทำผิด โอ้ให้เรามีน้ำใจเหมือนพระคริสต์มากยิ่งขึ้น และเห็นแก่ตัวให้น้อยลง ยิ่งน้อยลงก็ยิ่งดี ฟาริสีเข้าใจว่าอุปมาของพระคริสต์เป็นคำติเตียนพวกเขา แทนที่พระองค์จะยอมรับคำติเตียนของพวกเขาที่มีต่อพระราชกิจของพระองค์ พระองค์ทรงประณามพวกเขาที่ละเลยคนเก็บภาษีและคนบาป พระองค์ไม่ได้กระทำการนี้อย่างเปิดเผย เพราะเกรงว่าพวกเขาจะปิดใจต่อต้านพระองค์ แต่ด้วยการใช้ตัวอย่าง พระองค์ทรงเปิดเผยไว้ต่อหน้าพวกเขาถึงสิ่งที่พระเจ้าทรงปรารถนาให้คนเหล่านี้กระทำแต่กลับละเลย หากพวกเขาเป็นผู้เลี้ยงแกะที่แท้จริง ผู้นำชาวอิสราเอลเหล่านี้จะทำหน้าที่ของผู้เลี้ยง พวกเขาจะแสดงความกรุณาและความรักของพระคริสต์และควรจะร่วมกันกับพระคริสต์ในพันธกิจของพระองค์ การที่พวกเขาปฏิเสธที่จะทำงานนี้ เป็นการพิสูจน์ว่าการเคร่งครัดในทางศาสนาของคนเหล่านี้เป็นสิ่งจอมปลอม มีสักกี่คนปฏิเสธคำตักเตือนของพระคริสต์ ถึงกระนั้นพระดำรัสของพระองค์ก็ยังมีผลต่อจิตใจของคนอีกหลายคน หลังจากพระคริสต์เสด็จกลับสู่สวรรค์ พระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จลงมายังคนเหล่านี้ พวกเขาเข้าร่วมกับสาวกของพระองค์ทำงานที่พระองค์ทรงวางแผนไว้ในอุปมาเรื่องแกะหลงหาย ขอพระองค์ทรงช่วยให้เราเข้าใจคำอุปมาของแกะหลงหายอย่างลึกซึ้งมากขึ้นนะคะ เพื่อที่ถ้าหากเราได้รู้ว่าเราเป็นแกะตัวที่หลงหายไป เราจะได้กลับมาหาพระองค์นะคะ และเมื่อเรากลับมาอยู่ในฝูงแล้ว ให้เราเป็นเหมือนกับผู้เลี้ยงแกะค่ะ ไปตามหาแกะอื่นที่กำลังหลงหายนะคะ แล้วก็ช่วยกันหนุนใจเลี้ยงดูแกะที่พระองค์ทรงประทานให้กับเราได้มีหน้าที่ในการดูแลลูกแกะเหล่านั้นอย่างดีที่สุดนะคะ แล้วมาติดตามตอนต่อไปในคราวหน้าค่ะ ขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ